ก็ มาพบกับช่อง Blackjack Studio เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ จะมาทำส้มตำกินกันนะ
เอาเปลือกมะละกอออกนะ มันลื่น เราทำสองลูกเลยนะมันจะกิน
แล้วก็จะมาผ่า แล้วก็จะมาผ่ามะละกอกาเป็นสอง แบ่งครึ่ง เราต้องระวังให้มาก มะละกอยังอ่อนอยู่นะยังไม่แข็ง โอเคครับโอเค นี่นะครับก็ ตอนนี้เราก็ มาทำมันนี้มาเอา
ลืมมา มาช่วยเดี๋ยวเอานี่ไปทิ้งเลย แล้วก็ไม่ใช้หมดนะเพราะเรามี เรากินไม่หมดนะ เดี๋ยวก่อนเออกำแล้วก็เดี๋ยวไปทิ้งทีเดียว
ก็ปิดได้ เดี๋ยวไปด้าน ก็ประมาณนี้นะ ก็พอแล้ว ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เลย แต่อันนี้ ไม่เยอะก็เลยแบบ
รอรอต่อไปนะรอต่อไป <coughs> รอต่อรอต่อไปนะครับ นี่นะครับ อันนี้ครก มันก็เล็กเกินไปก็เลยเรา ไม่ได้ตำส้มตำนะแต่ทำส้มตำกิน
เอาพริกตามก่อนนะ ดูนะครับ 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 ก็เสียงดังมาก ดูสีหน้าด้วยครับสีหน้า เอา ท่านั้นนี่ก็ให้อาแซงทำนะ ใส่
ใส่ใส่มะนาวด้วย
ใส่ทั้งหมดเลยนะครับ ใส่ในครกนะครับ ใส่ในครก กะปิก็ กลิ่นก็แรงก็ไม่มีแล้ว ก็ใส่ทั้งหมดเลย
อืม เย็นเดียวเนี่ย
นะ
ใส่ ใส่เกลือได้ใส่เกลือ ดูนะครับไม่มีไม่มีน้ำมะนาวแล้ว
ข้าวผมว่านี่เนาะ ใช่ครับ
ก็มี
นี่นะ อะไรนะ มะขามเปียก
อืม รสชาติก็ ไม่ได้บางเปียก อร่อย
ตอนนี้ ก็เนี่ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็ อันนี้
ไอ้เหี้ยมันมึงให้กู
แล้วก็
ได้ไหมสุดท้ายนะครับ
มา ตอนนี้เราก็ มากินส้มตำกันเลยนะครับ
อืมอร่อยมากนะครับ
รสชาติก็
เปรี้ยวครับเปรี้ยว เปรี้ยวครับเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว เปรี้ยวเผ็ดครับเผ็ดเผ็ดอยู่ครับ
นี่เสียงคนเนี้ย
ความเปรี้ยวก็ มีเยอะ ไม่เป็นไรแล้วก็กินไปเถอะกินไปกินไปเถอะ นี่นะ เราใส่ข้าวด้วย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจให้พี่แบ็คแจ็ค
ก็ <coughs> กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ มีเท่านี้ก็ ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Blackjack Studio นะครับ
Blackjack Studio
ขอบคุณครับ บ่ายบ่าย